และสินค้าอีกอย่างหนึ่งที่เราจะมาแกะกันนะคะ ก็คือที่เปิดกระป๋องฉันจำเป็นต้องใช้สิ่งนี้มากๆ เพราะว่าถ้าเป็นบ้านคนอื่นไม่รู้เป็นไหม ถ้าเป็นปกติอ่ะมันจะชอบเจาะสองรูเว้ยแบบซ้ายขวาแบบฝั่งตรงข้ามกันอ่ะเนี่ยแบบในภาพอย่างเงี้ย แล้วแบบกว่าจะเททีนึงคือแบบหยดแบบติ๋งติ๋งติ๋งกว่าจะได้แต่ละช้อน เนี่ยอันนี้ก็คือแบบเป็นแง่งๆให้ใส่แล้วก็หมุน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  เราจะมาลองกันนะ อันนี้ก็คือไปเอากระป๋องที่เหลือมาจากในตู้เย็นนั่นแหละ คือแบบปัญหาก็เกิดจ้า หมุนแล้วมันไม่ไปไหนเลย คือแบบฉันทำอะไรผิด แต่แบบพอหมุนย้อนมันก็ได้นะ แบบเนี่ยมันดูไปไปอยู่ แต่มันก็ยังรู้สึกแปลกๆอยู่ ฉันจะต้องหมุนหน้าหรือหมุนหลัง คือแบบมันดูงงๆไปหมด สุดท้ายเด้งออกมาจากชิ้นส่วนหลุด เพราะว่าหมุนผิดทาง ไปไปมาๆคือนั่งซ่อมค่ะ